สวัสดีค่ะ แฟนเพจทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักกีฬาของพวกเราด้วยค่ะ วันนี้เรามาชมนักกีฬาเตะตะกร้ออีกวันหนึ่งนะคะ
อยู่ไกลๆนี่ก็ตีเทนนิสกัน
กีฬาเป็นยาพิเศษของพวกเราออกกำลังกายทุกวันร่างกายแข็งแรงนะคะ ที่ศูนย์ออกกำลังกายบางใหญ่ซิตี้ค่ะ เรามาลุ้น ตะกร้อให้เป็นกำลังใจให้นักกีฬาของพวกเรานะคะ เตะไปตึงหาแล้วพี่จินเตะมา เฮียเตะไป ไอ้กิดยิงมา ช่วงนี้ กำลังวอร์มอยู่นะคะ เตะมาพี่ทินอ้าวเตะไปถึง โอ้โหโม เตะมาเตะไป อ่ะละเตะมาอีกไฟหนึ่งอ๊บโหตึงตึงอ๊บโอ้โหยังอยู่ยังอยู่ตึงเก่งไว้ ฝีมือว่าตึงตึงไม่ธรรมดาเฮียก็ไม่ธรรมดาโมงไปพี่ทินรับช่วงต่อเอาตึงสารต่อไปนั่นละโอ้โห ไม่ธรรมดาตึงเฮียเตะไป อ่าไม่ธรรมดา เตะไปเฮีย อ่าพี่กฤษสารต่อมา พี่กฤษเตะมาเฮียรับต่อไป นั่นละสวยโอ้โหเจอลูกดีดเฮีย จัดมาเตะไป เตะมาอีกไฟหนึ่ง อ๊บโอ้ยังรับได้นะคะ รอยเลยเร็วมาหาลุงพันธุ์ลุงพันธุ์สารต่ออ่ะเฮียสารต่อไป จัดไปเฮีย อ้าวลุงพันธุ์อยู่ไหม ลูกหลุดนะคะเตะไป เตะมา ดีดไปเฮียสวยดีดกลับนั่นละเตะไปโมงไปโมงไปแปมาอีกไฟหนึ่งเอาละ สวย ไม่ลุ้นมีลุ้นนานละสวยเตะไป เตะมา อ๊บโห ยังอยู่ยังอยู่โห เจอลูกหลัง อ๊บสวย ตึงสวย นานละพี่ทิน
เดี๋ยวแล้วแต่มานี่เลยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา โอ้บ้านถึงไม่รู้เลย
เอาละลูกดีดเฮีย ดีดอีกไฟหนึ่งเฮียสวยเอาละพี่นั่นละจัดไปเฮีย เอาละเตะไป เตะมา เตะไป เตะไหมไฟหนึ่งเอาศอกตึงไม่ธรรมดา อึ๊บลูกดีดเฮียไม่ธรรมดา ใส่ไฟหนึ่งลูกข้างเอาละแปมา
โอ้โหขวาไว้กิน
อึ๊บ ผิดเตะมา อึ๊บลูกข้างพี่กริกก็ไม่ธรรมดาเฮียก็ไม่ธรรมดาสวยสวย
ฮะเอ้า เฮียเฮียไปไหนอะ
ไม่ไหวงานดื่มน้ำปัสสาวะเหมือนเดิม
ดื่มน้ำปัสสาวะเลยเหรอ เอาหน่อยหน่อยช่วยหน่อย ไปนู่นเลย ถึงมากู้กันนี่นี่กู้เฮียเอ้ยยืนกับเฮียเซ็ต
สวยตึงอ๊บอืม
เอาทำอะไรวะ พี่พานมั่งพี่พานมั่ง โอ้โทษทีตึงโทษที
สวยสวยจัดไป โอ้โห
ขอลูกไวๆให้ถึง เออ ไปครับ หลังเท้าโอ้ยกินกิน
ผมมามาแล้วนะมาจากชนเผ่ามาไซ
ไว้อะ มา
มาดิ
สวยเออ
โอ้ยาวยาวยาว พัน โอ้โหไม่ได้เลยไม่ไปด้วยกัน นี่แหละ ดีดีสวยมาก สวย หกเอาดิเนี่ย โอ้โหถ่ายด้วย
อืม
โอ้โหยอดแปด โอ้โหเดียวก็ไล่ยอด เฮ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไปอ่ะ
ไม่ได้ไม่ไรไม่ไร
เยี่ยม
ดี อะไร
เดี๋ยวดิ โอ้โห ผมกับป๋าทีมคนละทีมโอ้ยมาเสื้อสวยป่ะ
ไอ้ประยุทธ์ยังไม่มาอย่าประยุทธ์
ส้ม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  คุยนี่อยู่เรื่อง
สอบสอบ
ขา วันนี้มีคุยยาวนะ
สวยสวยไป
ไปครับ